มีลูกค้าหลายท่านนะครับถามเข้ามานะครับ ว่าปั๊มหอยโข่งนี่ประกอบยังไง นะครับ เดี๋ยวผมจะประกอบให้ดูนะครับ ตัวนี้เราก็ เอานะครับประแจนะครับ ขันหัวเก่าตัวนี้ออกนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ผมได้ได้ขันไว้แล้วนะครับ อ่า ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ถอดออกให้หมดเลยนะครับ ก็เหลือจะ ประกอบปั๊มเข้าไปนะครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ให้หัน ท่อนะครับ ประมาณ สี่สิบห้า องศานะครับ ขึ้นมาประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใช้หกเหลี่ยมนะครับ ขันเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับ ตัวนี้ก็เป็น ตัวกรองนะครับ กรองเศษใบไม้นะครับ เศษใบไม้ เศษไม้นะครับ ตัวนี้เป็นกรองน้ำนะครับ ขันเข้าไปนะครับ แล้วก็เป็นหัวต่อนะครับ หัวต่อกับสายยางนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ใส่เข้าไปครับ แล้วก็มีดอกยางนะครับ นี่นะครับ อ่า เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ สายยางนะครับ ถ้าจะใช้งานเลยก็ใส่สายยางเข้าไปนะครับ ตัวนี้ก็จะมี สายรัดให้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็มีบ่อมีหนองนะครับ ก็เอาลงไปใช้ได้เลยนะครับ รดผักรดต้นไม้นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้นะครับ ราคา หกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ มีบริการส่งฟรีนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ หรือว่าพิมพ์คำว่าสนใจนะครับ ใต้คลิปนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ